เราเป็นเกย์และแน่นอนว่าพวกเราออกมาแสดงพลังกัน
ที่งาน Bangkok Pride Festival 2024 ไปค่ะ
วันนี้คุณเก้งจะพามาดูความยิ่งใหญ่ของงานที่คนไทยจะออกมาสะบัดธงสีรุ้งใจกลางกรุงเทพค่ะ งานเนี้ยทั่วโลกต้องได้รู้ว่าประเทศไทยเราเปิดกว้างให้กับความหลากหลายทางเพศแค่ไหน และแน่นอนธีมงานก็คือ Celebration of Love เฉลิมฉลองสมรสเท่าเทียมที่เพิ่งผ่านสภากันค่ะ
และดูสิคะ พี่น้อง LGBTQIAN+ และทุกคนที่มาร่วมงานล้วนจัดเต็มกันมาก ๆ ส่งเสียงแสดงพลังและแบ่งปันรอยยิ้มให้กันค่ะ โดยที่ความเลิศของวันนี้ก็คือ เรามีธง Pride ที่ยาวถึง 200 เมตร มาร่วมเดินขบวนด้วยนะคะ
สำหรับขบวนพาเหรดแบ่งออกเป็น 5 ขบวน ส่งเสริม 5 ด้าน ได้แก่ส่งเสริมสมรสเท่าเทียม หรือ Love Wins ส่งเสริมตัวตน หรือ Love for Identity ส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หรือ Love for Dignity ส่งเสริมสันติภาพ หรือ Love for Peace and Earth และส่งเสริมเสรีภาพ หรือ Love for Freedom ค่ะ
งานนี้เดินกันตั้งแต่สนามกีฬาแห่งชาติยาวไปจนถึงถนนลาดประสงค์กันเลยนะคะ มีเอือดบ้างร้อนบ้าง แต่ได้เห็นผู้คนมาแสดงพลังกันเยอะแบบเนี้ยก็มีความสุขมากเลยค่ะ
สู้เพื่อความเท่าเทียมของทุกเพศในสังคมไทย เลิศ